สวัสดีครับ YouTube วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 map ที่มีคนไทยเป็นนักพัฒนาอยู่ จะมี map อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โดยผู้ที่สนับสนุนเราในวันนี้นะครับก็คือร้าน Red Shop มีไก่ตัน1บาทลงทุกวันเวลา4ทุ่ม ไก่ตัน0บาท ลงทุกวันศุกร์เวลา3ทุ่ม และยังมีสินค้าอื่นอีกมากมาย เอาเลยครับผู้คุณสามารถไปดูคลิปต่อกันได้แล้ว ไป ใน map แรกครับก็คือ map Blox Fruits เกมแนว RPG ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวันพีซซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก ซึ่งเกมนี้เป็น gameplay แบบอิสระครับ จุดเด่นของเกมนี้คือระบบการเล่นที่สมดุลและสนุกครับ รวมถึงเกาะต่างๆที่หลากหลายเต็มไปด้วยความท้าทายทำให้การอัปเดตในแต่ละครั้งเนี่ยทำให้ผู้เล่นได้เจอสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอด นี่เป็นหนึ่งในเกมที่มีคนเล่นมากที่สุดใน Roblox ครับ ด้วยยอดผู้เล่นรายวันนับล้าน อีกทั้งยังมีการอัปเดตใหม่สม่ำเสมอ จากทีมนักพัฒนาไทยที่ใส่ใจรายละเอียดอย่างมาก สิ่งที่ Blox Fruits โดดเด่นเป็นพิเศษคือ ระบบที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสร้างเทคนิคเฉพาะตัวครับ และสามารถพาเพื่อนๆออกล่าค่าหัวได้ครับ ไม่ว่าการจะทำเผ่าวิซีหรือการต่อสู้อื่นครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในเกม ที่มอบรางวัลพิเศษในช่วงเทศกาลต่างๆ ซึ่งช่วยเพิ่มความสนุกและความแปลกใหม่ให้กับผู้เล่นอยู่เสมอครับ อีกทั้งการอัพเวลของตัวละคร และการไปโลก 2 หรือโลก 3ทำให้ผู้เล่นมีเป้าหมายในระยะยาวและเพิ่มความตื่นเต้นตลอดเวลาครับ อันดับที่ 2 ครับ King Legacy อีกหนึ่งเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก One Piece แต่ King Legacy มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ในด้านกราฟิกและการออกแบบระบบเกม คุณสามารถเลือกเก็บเวล ต่อสู้กับบอสที่มีความยากหลายระดับ และสุ่มผลปีศาจที่มอบความสามารถพิเศษให้กับตัวละคร การผสมผสานระหว่างการต่อสู้ที่ท้าทาย และการสำรวจโลก ในเกมที่เต็มไปด้วย Easter egg ทำให้ผู้เล่นติดหนึบจนวางไม่ลง ที่น่าสนใจคือ King Legacy มีระบบการปรับแต่งตัวละครที่หลากหลายทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตนเองได้ รวมถึงการเพิ่ม dungeon ใหม่ๆ และบอสพิเศษที่ต้องใช้ damage เยอะๆในการเอาชนะ การออกแบบสภาพแวดล้อมในเกมยังช่วยเสริมประสบการณ์ที่ดึงดูดใจ ทั้งฉากภูเขาทะเลและเกาะลึกลับต่างๆ ที่เต็มไปด้วยปริศนา เกมนี้ยังมีกลุ่มผู้เล่นที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยสร้างสังคมออนไลน์ให้สนุกสนาน ซึ่งช่วยเหลือกันในเกมและให้คำปรึกษากันอย่างดี และในเกมที่ 3 ครับ All Star Tower Defender เกมแนว Tower Defender ที่ให้คุณใช้ตัวละครจากอนิเมะชื่อดังมากมายทั่วโลกมาป้องกันในฐาน ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill และความสามารถพิเศษเฉพาะตัวครับ ซึ่งผู้เล่นสามารถวางแผนการใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แต่ละด่าน สิ่งที่ทำให้ All Star Tower Defender โดดเด่นคือ การรวมตัวละครจากอนิเมะหลายเรื่องไว้ในเกมเดียวครับ เช่น นารูโตะ ดราก้อนบอล วันพีซ และอื่นๆ อีกมากมายครับ จุดเด่นคือการเพิ่มตัวละครอนิเมะจากหลายเรื่องมาตลอดครับทำให้ผู้เล่นมีตัวละครที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีโหมดเกมที่มากมายครับ โหมดเนื้อเรื่อง โหมด Infinity ที่มีระดับความยากที่แตกต่างกันไป หรือโหมดอื่นๆอีกมากมายครับที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ เกมนี้ยังมีการแข่งขันระดับโลกครับที่เปิดโอกาสให้เราสามารถแสดงความสามารถในการวางแผน ซึ่งความสนุกคือการได้เล่นกับเพื่อนนี่แหละครับที่ได้ลุ้นว่าเราจะไปถึง wave ไหนในโหมด Infinity 4 Anime Fighter Simulator เกมแนวสะสมตัวละครจากอนิเมะหลาย ๆ เรื่อง และเอา skill จากตัวละครอนิเมะมาใช้ครับ ตัวเกมมีจุดเด่นระบบกราฟิกที่สวยงาม และระบบที่เข้าใจได้ง่าย และความหลากหลายของตัวละครที่เพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ และยังสามารถฟาร์มให้ตัวแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะได้มีตังไปสุ่มกาชาและหาตัวที่ rare ๆนอกจากนี้ยังมีการอัปเดตที่เพิ่มแผนที่ใหม่ โหมดการเล่นเพิ่มเติม และอีเวนต์พิเศษเพื่อที่ให้ผู้เล่นมีอะไรทำอยู่เสมอครับ เกมนี้ยังเพิ่มความสนุกด้วยการต่อสู้แบบเรียลไทม์ที่ต้องใช้ทักษะพิเศษในการวางแผนครับ การสะสมตัวละครหายากและการพัฒนาตัวละคร ให้โหดขึ้นเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเกมนี้ครับ โดยผู้เล่นสามารถฟาร์มให้โหด และใช้ skill ของตัวอนิเมะที่ชอบ และนำไปสู้กับ NPC หรือผู้เล่นต่างๆ และการอัปเดตต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การเพิ่มโหมดใหม่ๆ หรืออีเวนต์ตามเทศกาลทำให้เกมนี้สามารถคงความนิยมและผู้เล่นทำให้ไม่น่าเบื่อนั่นเองครับ เกมที่ 5 Your Bizzard Adventure ครับ เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะโจโจ้ โดยอนิเมะเรื่องโจโจ้เป็นหนึ่งในอนิเมะที่มีฐานแฟนคลับใหญ่โตทั่วโลก แม้ว่าทีมพัฒนาหลักจะมีผู้พัฒนาหลายชาติ แต่ก็มีนักพัฒนาไทย ที่มีส่วนช่วยสร้างเนื้อหาและระบบของเกม Your Bizzard Adventure ครับ ซึ่ง Your Bizzard Adventure มีจุดเด่นที่ระบบการต่อสู้ที่ซับซ้อน และ challenge ต่างๆ ที่มากมาย การอัปเกรดความสามารถของตัวละคร และ quest ที่หลากหลาย ซึ่งตัวเกมยังมีกลไก Stand ที่ดึงดูดแฟนๆของโจโจ้ได้อย่างดีเยี่ยมครับ สิ่งที่ทำให้แบบนี้โดดเด่นกว่าชาวบ้านคือ การสร้างตัวเกมที่มีรายละเอียดเหมือนอนิเมะและอ้างอิงรายละเอียดจากอนิเมะอย่างครบถ้วนครับ ซึ่งระบบการต่อสู้ที่ต้องใช้ฝีมือและเทคนิคต่างๆ รวมถึงการหาไอเทม rare ๆที่หาได้ยากเพื่ออัพ stat ของตัวละคร การเพิ่มโหมดเนื้อเรื่องและอีเวนต์พิเศษของในเกม ช่วยเพิ่มความหลากหลายและความชื่นชอบของผู้เล่นครับ นอกจากนี้ Your Bizzard Adventure ยังมีการสร้างพื้นที่ challenge โซนบอส หรือ dungeon ลับ สรุปครับ นี่คือ 5 เกม Roblox ที่มีนักพัฒนาไทยเป็นส่วนสำคัญในความสำเร็จ เห็นได้ชัดว่าความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยเนี่ย สามารถก้าวไปสู่ระดับโลกได้อย่างแท้จริงครับ ทุกเกมที่กล่าวถึงไม่เพียงแต่มอบความสนุกให้กับผู้เล่น แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจและทักษะที่ยอดเยี่ยมของนักพัฒนาคนไทยครับ ถ้ายังไม่เคยลองเล่นเกมพวกนี้เนี่ยผมแนะนำครับ ให้ลองเล่นสักครั้งในชีวิตครับ เพราะเกมพวกนี้เนี่ยก็ดังมากๆใน Roblox อยู่แล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ จุ๊บมั่ว